กลับเข้าสู่โค้งสุดท้ายในรอบสีไมค์ของกรุ๊ป A ตอนนี้คุณหมิวเหลือเพียงเสียงเดียวจากอาจารย์โน้ตเท่านั้นก็จะได้สิทธิ์ชิงไมค์กับผู้ที่ครองไมค์อยู่เราไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าเธอจะได้สิทธิ์นั้นหรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
จุดด้อยหนูก็เยอะในเพลงนี้ลูก ที่พลาดก็เยอะ ดีก็มากมาย รวมๆแล้วลุงโน้ตขอ ตัดสินใจ
ลุ้นเสียงนี้กันครับ เธอจะได้เข้าไปคว้าใหม่ได้หรือไม่ได้อยู่ที่เสียงนี้ครับ
คุณได้สิทธิ์ชิงไมค์เดี๋ยวนี้เลยครับ
โอ้โหสองเสียงครับ เอาละครับ สี่ท่านเตรียมตัวไว้นะครับขออนุญาตถามเสียงที่3พิสุครับ
ให้สิทธิ์ค่ะ
ให้สิทธิ์ครับทั้ง3เสียงให้สิทธิ์ไปคว้าไมค์แล้วครับ เป็นไงลูก
รู้สึกกดดันตั้งแต่จะมาแข่งแล้วค่ะ เพราะว่า รู้ว่าตัวเองแบบเฮ้ยแบบพอจะมาแข่งแล้วมันแบบ อยู่ดีก็ไม่สบายก็เลยบอกแม่ว่า แม่ถ้าวันนี้หนูทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าหนูก็กดดันตัวเองมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วอะค่ะพยายามดูแลตัวเองแล้ว
แล้วก็
ซ้อมเสร็จก็กลับไปนอนแต่ว่า มันไม่ได้จริงๆค่ะ
มันเลือกไม่ได้ลูกนะความเจ็บป่วยบางครั้งมันก็ไม่ได้บอกเราล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
แต่หนูก็ทำได้ดีแล้วลูกสุดความสามารถแล้วนะลูกนะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เอาแล้วคนสุดท้ายด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเชิญคณะกรรมการครับ
ก็ที่จะให้ ตัดสินว่าจะเป็นใครใช่ไหมฮะ
ครับผมประชุมก่อนไหมฮะเชิญครับให้
ประชุมเดี๋ยวขอปรึกษากันด้วยครับ
โอกาสครับ
ตอนนี้ความกดดันมาตกอยู่ที่คณะกรรมการอีกแล้วครับแต่ที่กดดันกว่ากรรมการคงเป็นผู้ครองไมค์ทั้ง4คนตอนนี้แน่ๆครับ
เอาละครับตอนนี้คณะกรรมการต้องเลือกครับสักหนึ่งท่านครับใครดีครับ
ก็คงต้องเป็นผมแล้วล่ะ
ครับเชิญอาจารย์โน้ตครับ
ได้ประชุมกันแล้วนะฮะ3คนเราได้คุยกันนอกรอบว่า น่าจะเป็นใครใน4คน แต่ผมกำลังบอกว่าทั้ง4คนนั้น เก่งหมดเลย และผมชอบด้วย ชอบตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วมาถึงรอบนี้ ก็มีความสามารถได้สูสีกันมาก ผมก็จะเลือกคนที่ใน4คนที่ มีคะแนนรวมแล้ว น้อยที่สุด ใน4คน ผมเลยตัดสินใจเลือก
สี่คนนี้จะเป็นใครนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับ และนี่คือคนสุดท้ายในกลุ่มนี้แล้วนะครับ มีความหมายสำหรับทุกๆคนนะครับ การตัดสินใจในครั้งนี้
น้องแนนครับ
น้องแนนครับ และแน่นอนนะครับ3ท่านที่นั่งรออยู่ด้านโน้นนะครับเข้ารอบทันทีครับ ยินดีด้วยนะครับ ในกลุ่มนี้3ท่านนี้เข้ารอบแน่นอน และสองสาวที่ยืนอยู่ตรงนี้ พร้อมไหมครับ แน่นอนครับการตัดสินจะมาจากการร้องเสียงสดๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางรายการไมค์ทองคำนะครับขอให้ทั้งสองท่าน โชคดีกับไมค์ตัวสุดท้าย เราจะเริ่มกันที่หมิวครับ เชิญครับ
พี่เอ๋ยไปไหน ขวัญใจของพี่มาหา กลับมาแล้วพัดหน้าบา ขอทานน้ำใจ ล้างหน้า แจ่มจันทร์ พี่เป็นบ่อยคนจนจนเราอดทนหาเงินรวมกัน คงไม่ไกลการฝัน สักวันแม้เงินมีมาคืนบ้านนาหา ทางสร้างตัว ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเสียงสดๆของน้องหมิวนะครับทำหน้าที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปน้องแนนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
ว่าน้องเสียไปหรือยัง ใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่ สิเอาจังใดต่อหรือว่าสิพอบอกกันดีๆก็ได้คันน้องเสียไปอีหลี ก็สิได้หนีไปไกลๆบ่อยากอยู่ให้แก่กะใจคนเขาสิหา กัน
และนี่คือเสียงสดๆของน้องแนนนะครับ แม่ คุณผู้ชมครับไมค์ตัวสุดท้ายนี่มันเข้มข้น มันดุเดือดจริงๆครับผมไม่รู้ว่าจะออกฝ่ายไหนสาวคนไหนจะได้ไมค์ตัวนี้ไปครอบครองนะครับ2ใน3เสียงครับ กับไมค์ตัวสุดท้ายในกรุ๊ปนี้ ใครจะได้ไปครอบครองนะครับเชิญคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินครับ
แต่ขึ้นต้นมันแกว่ง
ขึ้นมาแขวนมากเลย
ฮัลโหล
<laughs> กำลัง
เออ
ปรึกษากันนิดหน่อย
คุณสองคนต่อสายรวมมาทางผมบ้างก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมปวดตับเหลือเกินนะครับ ดังนั้นต่อสายรวมนะครับ ให้ผมได้รับความรู้สึกจากพวกคุณบ้าง
อ้ายก่อนเลยค่ะ
พร้อมนะครับ
<laughs> เอาจริงเอาใคร
ใครก่อนดีครับต้อง
พี่ก่อนนะ
อ้ายก่อน
ตัดสินแล้วล่ะครับ
<laughs> ใครก่อนก็คง หนักใจนะฮะด้วยความที่ ยืนอยู่เบื้องหน้าเรา ทั้งสองคนคือคนใช่ ในพื้นที่ของเพลงลูกทุ่งทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของต้นทุน ภาพและเสียง รวมไปถึงความสามารถในการร้องเพราะฉะนั้นเราจะตัด ทุกอย่างที่อยู่ในความทรงจำในรอบแรกออกไปทั้งหมด และจะขอเพ่งมา ตอนร้องเสียงสดเท่านั้น และชี้วัดกันตรงนี้ และขอให้ ลูกทั้งสองได้เข้าใจว่าผลจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่หนูคือคนใช่ทั้งคู่เลยลูก วันนี้การร้องเสียงสด คนหนึ่งได้ต้นเสียปลาย อีกคน ได้ปลายเสียต้น สุดท้าย เมื่อรวมทุกอย่าง ครูขอเลือก
ลุ้นกันนะครับเราต้องการ2ใน3เสียงครับ กับไมค์ตัวสุดท้ายของกรุ๊ปนี้ครับ
หมิวครับ
หมิวครับ เสียงแรกเป็นของน้องหมิวนะครับผม เอาละครับทุกเสียงสำคัญหมดต่อไปนี้ ถ้าเสียงต่อไปนี้หมิวได้ เข้าต่อไปทันทีเลยนะครับแต่ถ้าแนนได้นะครับลุ้นกันต่อ เสียงที่3ครับมาลุ้นเสียงนี้กันก่อนครับใครดีครับ พี่สุเชิญครับ
ชอบทั้งสองคนนะลูกอยากบอกว่าทั้งแนนและหมิวเก่งมากลูก เอาใจพี่สุไปเลยทั้งคู่เลย อย่างที่ครูบอกนะลูกคนหนึ่งต้นได้ปลายเสียอีกคนหนึ่งต้นเสียแต่ปลายได้ หมิว ท้ายนี่ดึงลมยาวลืมแบ่งลม ก็เลยท้าย ทางสร้างตัวหางมันก็สั้นไปนิดหนึ่ง ส่วนแนนขึ้นมาเป๋แต่ท้ายสวยมาก ขนลุกเลยอะ แต่สุดท้ายก็ต้อง ตัดสินใจเลือกค่ะ
เสียงนี้จะเป็นของใครนะครับ ระหว่างหมิวกับแนน
หมิวค่ะ
หมิวนะครับ สองเสียงก็เพียงพอครับกับไมค์ตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ ขออนุญาตถามเสียงที่3ครับอาจารย์โน้ตครับ
อย่าลืมนะลูก หนูทั้งสองคนน่ะ เป็นตัวแทนของคนที่รักเพลงลูกทุ่งในยุคนี้ แนนก็รู้ตัวแล้วว่าแนนไม่ได้ผ่านรอบเข้าไปเดินต่อก็อย่าเพิ่งไปเสียใจลูก หนูเก่งมากลูก พวกเราและคนดูไมค์ทองคำจะจดจำผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแนนบนเวทีแห่งนี้ นะลูกนะ สองเสียงก็ชนะเลยใช่ไหมลูก เอาไปอีกเสียงหมิวครับ
3เสียง3คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ กับไมค์ตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้นะครับอ้าว เรามาฟังความรู้สึกของน้องแนนกันก่อน เชิญครับ
ก็วันนี้นะคะอยากขอบคุณแม่นะคะที่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ สำหรับหนูหนูคิดว่ามันจะเป็นความทรงจำของหนูค่ะได้เพื่อนๆได้พี่แล้วก็ ถ้ามีโอกาสอีกหนูจะพัฒนาตัวเองแล้วหนูจะมาใหม่ค่ะ
ยินดีครับยินดีต้อนรับครับ
ยอดเยี่ยมครับผู้หญิงคนนี้จำชื่อเธอไว้นะครับ เธอจะกลับมาสู้ต่อนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องแนนด้วยครับเชิญครับ เอาละครับนี่คือคนสุดท้ายในรอบนี้ครับและเขาก็เป็นเจ้าของไมค์ตัวนี้ครับเชิญครับ เชิญเลยครับ
สุดท้ายคุณหมิวก็สามารถประชันเสียงสดชิงไมค์จากคุณแนนไปจนได้ทำให้สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และนี่คือโฉมหน้าผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง4คนในกรุ๊ป A ช่วงหน้าพบกับความดุเดือดในรอบสีไมค์ของกรุ๊ป B ใครจะได้ครองไมค์เป็นคนแรกอีกสักครู่ครับ
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญ
ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยหรือเปล่าในรอบน็อกเอาท์ลุงโน้ตไม่ได้เลือกหนู แต่ใช่ว่า ลุงโน้ตจะเปลี่ยนใจ ดังนั้นลุงโน้ต ขอตัดสินใจ